ใช่แล้วค่ะ พี่ต้องอดทนนะ มันเป็นแผล มันเลยเบียดกันอยู่ ติดพี่ตุ๊กเคยมาแล้วเป็นลูกค้าตัวเล็กๆโอ้โอยทนนะคะ
จะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ถ้าลูกค้าไม่ทนไม่หายนะ
ใช่เพราะมันคนละแบบกันพี่ดูออก
ต้องจริงๆด้วยนะ
ใช่
พี่ทนนะ พี่ทน พี่ท่องไว้มันหายเว้ย
พี่เหยียบขอบปากคนสองขอบ
โคตรใหญ่เลยพี่ ใหญ่มาก เปิดประเดิมคลิปวันนี้เลยเหรอพี่ อืม เปิดประเดิมให้น้องเลยอ่ะวันเนี้ย ไม่ได้เจออย่างนี้มานานแล้วนะ <laughs> ไม่ได้หลายวันแล้วสองสามวันแล้ว หรือว่าหายกันไปหมดแล้ว
ข้างนี้เหรอที่พี่เจ็บ
ใช่ทั้งสองข้างเลย
โอเค
งงอะเด
สวยงามมากพี่
มันเหมือนมันจะหายแต่มันก็ไม่หายอ่ะ
ใหญ่ใหญ่สวยงาม
เหรอ
ใหญ่ไหม
เออ
แท่งแบบ
ข้างนี้เหรอ
ใช่ข้างนี้ก็
ค่ะ
โอ้โห
เป็นข้างนี้ก็เป็นข้างนี้เป็นฝั่งนี้
อือหือ
โอ้ยพี่ต้องเซ็นแล้วแหละ
อันนี้
สี่เหลี่ยม
อันนี้ อันนี้เป็นสองข้าง
ยาวๆ
อืม
แต่ข้างเนี้ยตื้นข้างเนี้ยน่าจะลึก
แน่นๆ โล่งไหมพี่
แป๊บนึงผมหาเบอร์โทร
โล่งเนาะเออ
แช่เลย
ไม่มีเลยเนาะไม่มีแน่นเลย
แช่เท้าเลย
หึ
ตรงนี้พี่มันขบพี่ในช่วงช่วง
ผมเดี๋ยวผม
พี่แช่เท้า
body ตรงนี้ ทั้งแท่งเลยมันมันเอียงประมาณนี้เจาะอยู่
ผมทำอยู่แล้วแต่ผมเช็คเบอร์โทรอยู่
เห็นพี่ไม่เซ็น
เปล่า
โอเค
เซ็นไม่เซ็นผมก็ทำอยู่แล้วผม
ข้างนี้เป็นเล็บเชื้อราเนาะ
ผมอยากทำหลายรอบแล้วแต่ผมไม่มีเวลา